เปลี่ยนเฟซส่วนตัวของเราให้กลายไปเป็นเพจ โดยที่เราไม่ต้องสร้างเพจ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านมาเปลี่ยน Facebook ส่วนตัวของเราให้กลายมาเป็นเพจกันนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปสร้างเพจนั่นเอง ซึ่งตัวนี้หลายคนอาจจะรู้จักว่ามันสามารถทำได้ยังไง ส่วนใครที่ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลย อันดับแรกให้เราไปพร้อมๆกันกดแตะเข้าไปที่ Facebook จากนั้นให้เรากดไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวามือ ขีดสามขีดมุมบนขวามือ จากนั้นนะคะกดแตะเข้าไปที่โปรไฟล์ Facebook ของเรา จากนั้นให้เรากดไปที่จุดวงกลมสามจุดอยู่ใกล้ๆคำว่าแก้ไขโปรไฟล์ จุดวงกลมสามจุดที่อยู่ใกล้ๆคำว่าแก้ไขโปรไฟล์ จากนั้นให้เรากดไปที่เปิดมืออาชีพ เปิดมืออาชีพ ปั๊บ และให้เรากดคำว่าเปิด รอสักครู่นะคะ จากนั้นกดถัดไป กดถัดไป และก็เลือกเป็นสาธารณะ จากนั้นกดถัดไปค่ะทุกคน ตัวนี้กดยืนยัน ตัวนี้นะคะ อ่า กดถัดไป กดถัดไป และสุดท้ายค่ะ กดข้าม จากนั้นกดย้อนกลับไปเลย โอเค และก็รีเฟรชไปหนึ่งทีค่ะทุกคน นี่ มันก็จะกลายมาเป็นเพจให้กับเรานะคะ หน้าตาเหมือนเพจก็คือมีผู้ติดตามมีกำลังติดตามนั่นเองนะ แล้วก็จะมีคำรายละเอียดโปรไฟล์ว่าเป็นโปรไฟล์เกี่ยวกับ Creator Digital มันก็จะแตกต่างไปจาก Facebook ส่วนตัวมานะคะ นอกจากนี้เราก็ยังสามารถสร้างรายได้จากคลิปรีลได้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ